สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบคทีเรียของ เอซู นะครับ ตอนนี้แบคทีเรียก็คือจะมี สาม ตัวแล้วนะครับ ที่เป็นของ เอซู นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว Ultra Biogard นี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับ อันนี้เคยรีวิวไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าที่แบบไม่ได้ดูรีวิวหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาดู ผมจะมารีวิวให้อีกรอบนึง ใน ใน ในตัว Ultra Biogard นะครับ และทีนี้ผมมี สาม ตัว ผมจะรีวิวให้ทีละตัวเลยครับผมก็อันดับแรกเราเอาตัวที่ Ultra Biogard ก่อนเลย ตัว Ultra Biogard นี้เป็นแบคทีเรียที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตลาดไทยบ้านเราตอนนี้ที่แบบคนที่แบบใช้เยอะมากๆนะครับ ก็คือเป็นตัว Ultra Biogard นะครับเขาเรียกว่า เอซูฝาทองครับผม อันนี้แหละครับ ส่วนตัวนี้ก็คือมันใช้ได้ก็คือน้ำจืดน้ำเค็มก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่หลักๆเลยที่ลูกค้าใช้ที่ร้านก็คือจะใช้กับน้ำจืดโดยเฉพาะเป็นพวกไม้น้ำพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ที่จริงของของตัวนี้ก็คือมันใช้ได้หมดเลยก็คือพวกปลาพวกเต่าพวกอะไรที่อยู่ในน้ำอะก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้หมดเลย ส่วนตัวนี้ วิธีการใส่เขาจะมีข้างๆนะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่าขนาดตู้กี่นิ้วควรใส่กี่ มิลลิลิตร ต่อน้ำกี่ลิตรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบอกในในตรงนี้ทั้งหมดเลยครับผม แล้วก็ยังเหมือนอ่าถ้าอันนี้ถ้ายังเหมือนตู้สามสิบเซนที่เป็นสามสิบเซนมาตรฐานนะครับสิบสองลิตรก็คือใส่หนึ่งมิลลิลิตร ส่วนฝาในเนี้ยฝาข้างในเนี้ยเป็นที่เป็นเป็นฝาเกลียวที่สีฟ้าเนี่ยครับเขาก็จะมีบอกว่าอ่าฝาในห้ามิลลิลิตร เหมือนอันเนี้ยหนึ่งมิลลิลิตร พี่ก็ใส่แค่นิดเดียวของฝาในครับ อย่างเหมือนตัวอันนี้คือตู้สามสิบเซนครับ ส่วนตู้สี่สิบห้าเซนก็คือสิบแปดนิ้วใส่สามมิลลิลิตร ครึ่งหนึ่งของฝาในครับ ครึ่งหนึ่งของฝาในนะครับ แล้วก็ตู้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็คือหกมิลลิลิตร ฝาในห้ามิลลิลิตร พี่ใส่ฝาในก็ได้ หรือว่าจะเลยมันนิดนึงก็ได้ครับ ที่มันล้นออกจากตัวฝาในครับ แล้วก็จะมีตู้เก้าสิบเซนคูณสี่สิบห้า สี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบลิตร ใส่สิบแปดมิลลิลิตร ฝาหนึ่ง ยี่สิบมิลลิลิตร ฝาในกับฝานอกรวมกันก็คือยี่สิบมิลลิลิตร ก็คือพี่ก็ใส่ตามนี้ได้เลย ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับ ต้องบอกก่อน แล้วก็ตู้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนี้ก็ตอนนี้คือมันมีตู้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนคูณสี่ห้าอ่าแต่ก่อนมันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่ห้าสี่ห้าแต่ตอนนี้มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณห้าสิบห้าสิบ อย่างเหมือนตอนนี้ก็ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่ห้าสี่ห้าเนี้ยมันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบลิตร เขาจะใส่อยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิลิตร ก็คือฝานอกฝาหนึ่ง ฝาเต็มอะครับ ทั้งหมดอะก็คือยี่สิบสี่มิลลิลิตร แล้วทีเนี้ย อ่ามันตกอยู่ที่ยี่สิบมิลลิลิตร แต่ว่ารวมฝาในด้วยมันเป็นยี่สิบห้ามิลลิลิตร ถ้าเราใส่ฝานอกเต็มๆเลย รวมทั้งฝานอกฝาในมันจะได้อยู่ที่ยี่สิบมิลลิลิตร แต่ถ้าลูกค้าเหมือนในนี้เขาเขียนบอกว่าใส่ยี่สิบสี่มิลลิลิตร พี่ลูกค้าก็ใส่ อ่าเต็มก่อนครั้งแรก แล้วก็ใส่เต็มฝาในอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกอ่ะครับผมในช่วงช่วงแรกๆ และทีเนี้ยอย่างเหมือนตัวเนี้ย เขาจะบอกเลยว่ามันจะช่วยลดพวกของเสียพวกแอมโมเนียไนเตรตไนไตรท์แล้วก็ย่อยสลายพวกของแบบพวกขี้ปลาพวกเศษอาหารที่ปลากินไม่หมดนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาครับผมแล้วก็มาผมจะรีวิวตัวต่อไปก็คือเป็นตัวใหม่เลย ใหม่ล่าสุดของเขาเลย ก็จะมีเป็นตัว เอซู เหมือนกันเป็น เอซู พัทเป็นตัว Bio เอ็กซ์ ดี สองตัวนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟัง อันนี้คือเป็น Bio เอ็กซ์ ดี นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือใช้ได้ก็คือน้ำจืดน้ำ อันนี้น้ำจืดใช่ก็คือน้ำจืดก็คือเป็นพวกอ่าไม้น้ำหรือว่าพวกตู้ปลาแต่ว่าหลักๆเลยอ่ะสำหรับตัวผมนะผมว่าใส่กับตู้ปลาที่ลูกค้าแบบเลี้ยงปลาเยอะๆได้พวกขี้ปลาเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะเหมาะมากๆเลย แล้วก็อาจจะใช้เปลืองกว่าที่เป็นตัวตัวนี้ตัว เอซู ตัว Ultra Biogard ครับผมอาจจะใช้เปลืองกว่าเพราะว่าอย่างมันปริมาณของเขานี่ก็คือจะบอกเลยว่าถ้าสมมติตู้สามสิบเซนน่ะ อันเนี้ยอย่างเหมือนตัวอ่า Ultra Biogard อ่ะเขาจะใส่แค่หนึ่งมิลลิลิตร แต่ส่วนตัวเนี้ยใส่สี่ จะใส่ สี่มิลลิลิตร เนี่ยก็คือทุกตัวเหมือนกันเลยครับพี่เขาจะมีเขียนบอกว่าอ่าขนาดตู้กี่นิ้วน้ำกี่ลิตรใส่กี่ มิลลิลิตร อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือจะแนะนำเฉพาะกับพวกปลาที่มันแบบเยอะๆหรือว่าพวกตู้ไม้น้ำก็ใช้ได้เหมือนกันที่แบบว่าเป็นพวกของเสียที่มันแบบสะสมในตู้อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นตัวนี้เป็น Bio เอ็กซ์ ดี นะครับ เป็น Bio เอ็กซ์ ดี ตัวนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น Bio เอ็กซ์ ดี เหมือนกันที่เป็นของ เอซู เหมือนกันที่เขาออกมาใหม่เหมือนกันเนี่ยสองตัวนี้ตัวสองตัวเนี้ย Bio เอ็กซ์ ดี สองตัวนี้ออกมาพร้อมกันเลย แต่ว่าเขาจะแยกนะครับพี่ระหว่างน้ำจืด อ่าระหว่างพวกปลากับพวกเต่าส่วนตัวเนี้ยเป็น Bio เอ็กซ์ ดี ที่เป็น เหมาะกับพวกแบบพวกเต่าหรือว่าพวกสไลแมนเดอร์ที่เราเลี้ยงแบบเลี้ยงในน้ำอะพวกสิ่งที่แบบที่แบบเราเลี้ยงในน้ำอะพวกสิ่งมีชีวิตอะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็น Bio เอ็กซ์ ดี ก็จะเป็นของเต่าเลยเนี่ยเขาจะมีรูปเต่าขึ้นมาเลยแต่ส่วนตัวเนี้ย ส่วนตัวตัวที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้อันเนี้ย อันนี้มันก็ใช้กับเต่าได้เหมือนกันแต่ว่าการย่อยสลายเนื่องจากว่าพวกขี้ปลาหรือว่าพวกขี้เต่าอย่างเงี้ยความแข็งของพวกพวกขี้เต่าพวกอะไรมันก็จะแตกต่างจากพวกขี้ปลาอยู่แล้วครับส่วนตัวนี้มันก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับพี่ใส่เหมือนกันเลย ตู้สามสิบเซนก็ใส่ สี่มิลลิลิตร เหมือนกันใส่เท่ากับตัวนี้เลยใส่เท่ากับตัว Bio Bio เอ็กซ์ ดี ตัวนี้เลยพี่ ใส่เหมือนกันเลย ก็คือย่อยสลายพวกของเสียลดแอมโมเนียไนเตรตไนไตรเหมือนกันครับพวกนี้เหมือนกันเลยทั้งสามตัวนี้คือเหมือนกันแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเลือกใช้แต่ถ้าสำหรับตัวผมนะถ้าแบบลูกค้าที่เลี้ยงเป็นตู้ไม้น้ำหรืออะไรเงี้ย ตัวนี้เลยเอาใต้ไบโอกาส อันนี้ใช้ดีแล้วก็ขายดีด้วยสำหรับที่ร้านนะครับแต่ว่าแบคทีเรียถามว่าแบคทีเรียยี่ห้อไหนดีผมบอกเลยว่า ดีกับทุกยี่ห้อแต่อยากให้ลูกค้าเลือกใช้มากกว่า ครับผมถ้าถ้าถามผมนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้มาหลายตัวเหมือนกันก็คือแต่ละตัวก็คือใช้ดีเหมือนกันแต่อยากให้ลูกค้าเลือกใช้แล้วก็เวลาใช้ก็คือแนะนำว่าให้หมดทีละตัวก่อนอย่าไปใส่ผสมกันระหว่างแบคทีเรียนะครับแต่ถ้าแบคทีเรียกับปุ๋ยใส่รวมกันได้แต่ถ้าแบคทีเรียคนละยี่ห้ออย่างเงี้ยมาใส่รวมกันอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำถ้าให้ผมแนะนำก็คือ อยากให้ลูกค้าใส่ สมมติสมมติลูกค้าอ่ะใส่หมดยี่ห้อนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนอันนี้หมดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่น แล้วค่อยเอาเป็นยี่ห้อใหม่มาใส่ครับอย่าไปใส่รวมกันไม่งั้นโอ้โห แบคทีเรียตีกันยับเลยพี่ โอเคก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนให้ลูกค้ากดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจครับผมสวัสดีครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมใช้ตัว Bio เอ็กซ์ ดี นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ล้างเครื่องกรองมาสองเดือนแล้วครับผม